พอหันกลับมาต่อแต่นี้นะเอออยู่บ้านอยู่เรือนหลังนี้อยู่เย็นเป็นสุขมีโชคมีชัยประกอบกันได้เจริญและรุ่งเรืองด้วย นะขัดขัดข้องข้องให้รวยขึ้น นะที่เจ็บที่ป่วยก็หาย แบบนี้เขาทำตามแบบโบราณ แล้วทีนี้ถ้ามีอะไรไม่ดีนะมันจะออกอ่ะ มันร้อน มีงูเงี้ยวเขี้ยวก้ามันเลื้อยคลานออกไปทันทีเลย อยู่ไม่ได้ นะ แล้ว บางทีโยมทำแล้วเจอหุ่นโผล่มา ในบ้านในด้านบางทีเนี่ยต้องตอกย้ำเพราะบางทีเราก็โดนมานานบางทีในบ้านเนี่ยเขาฝังอะไรต่ออะไรไว้มันนานเอง ได้วันหนึ่งมันแปลก ไอ้คนที่ทำดวงเราไม่งงจริงๆพอเออมันอัศจรรย์ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเป็นไปได้ <coughs> ห้องที่ผัวกันนอนน่ะเลือดสดๆเลยหยดออกไป หยดติ้ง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 ออกไปจากจากบ้านเนี่ย เนี่ยเลือดสดๆเลยนะ ไปงงเลยแต่ไม่เจอตัวตน ได้เห็นเป็นเลือดสดๆ
ค่ะชื่อน้ำอ้อยมั่นใจดี อยู่อู่ทองสุพรรณบุรีค่ะ ก็ มาปีที่แล้ว พากลับไปก็มีโชคมีลาภก็นับนึกถือหลวงปู่ แล้วก็เลยปีนี้ก็เลยมาใหม่ ปีที่แล้วที่มาก็มาเดือนนี้ค่ะ แล้วก็เลย มาใหม่แล้วนึกถึงหลวงปู่ก็อยาก อยากมีโชคมีลาภนะก็อยากได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมั่งครอบครัวได้มีความสุขมีโชคมีลาภ
หรือว่า จะได้ถูกหวยต้อนรับปีใหม่เลย
ค่ะใช่
นะงวดนี้เอาสักเท่าไหร่พี่
ขอสัก
อ่า
<laughs> ก็แล้วแต่วาสนา
นะแต่ขอเยอะหน่อยแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
นะ
ถ้าได้เยอะมีบุญเยอะก็ได้เยอะได้มาช่วยหลวงปู่
จะได้มาช่วย ทำบุญกับหลวงปู่ อ่ามากี่คนครับ
ค่ะ มากันสี่คนค่ะ
สี่คนเนาะ
ค่ะ
สี่คนนี่มาหมายถึงว่ามากันแล้วครั้งหนึ่งแล้วหรือว่าไงหรือว่ามาใหม่
ก็มามาคนเดียวเนี่ยแล้วก็เลยพาเขามา
อ๋อผู้ทำบุญ
จ้ะ ค่ะ
นะ
ดีแล้วก็สบายโล่งทำอะไรก็เหมือนรู้สึกว่าโล่ง ตอนนี้รู้สึกเบาตัวสบายตัวดี
เดี๋ยวปล่อยปลาปุ๊บสำเร็จเลยนะ
ค่ะ
ตะกี้หลวงพ่ออวยพรว่าไงครับพี่
รวยรวยค่ะ
อ่า
แล้วเคาะหัวด้วย ไม่ปีที่แล้วไม่ได้เคาะหัว แต่ปีนี้ได้เคาะหัวเต็มเต็มเลย
อ่า อืม
กลับไปต้องรวยแน่ๆค่ะคราวเนี้ย
โอเคเลยครับ
ค่ะค่ะก็ขอเชิญชวน พี่น้อง ที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงอยู่ทั่ว แล้วก็จังหวัดสุพรรณบุรีอู่ทองด้วยค่ะ มานมัสการหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์แล้วก็นับถือมากค่ะ ก็ขอให้มาเที่ยวบูชาที่วัดหลวงพ่อสาย วัดเจริญสุขาราม แล้วก็กลับไปจะได้มีโชคมีลาภค่ะ สวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะ
ผมผมชื่อเฉลิมมั่นใจดีครับ มาจากอู่ทองสุพรรณบุรี ก็อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาทำบุญที่วัด มาแล้วทุกคนกลับไปมีโชคมีลาภครับ แค่นี้นะครับ